สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ส้มมะพยากรณ์ทุกทุกทุกท่านค่ะ ดวงนี้ดวงสุ่มนะคะ เจ็ดวันนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นบ้าง ขออธิษฐานกับพระศิวลี พระอุปคุตและพระสังกัจจาย สามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภ อยากให้ไพ่ยิปซีอยากบอกอะไร สาธุ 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 ตั้งจิตอธิษฐานจับไพ่ ใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นี่คือดวงสุ่มของคุณ คุณอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไป มาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไร หยิบเลย สามใบ อ่ะ ดีหรือไม่ดี ราชาดาบ หกเหรียญ และ The Sun ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีมาก สัปดาห์นี้ใครเดือดร้อนติดขัดเรื่องเงิน เงินทองจะมา เงินทองจะเข้า ไพ่ที่เห็นได้ชัดเลยคือหกเหรียญ หกเหรียญคือยกมือไหว้ร้องขอ ขอเงิน ของาน ขอโอกาส ขอความช่วยเหลือ มีผู้ใหญ่ใจดี มีคนเมตตา ใครเดือดร้อนติดขัดเรื่องเงินในสัปดาห์นี้จะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา จะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลส่งเสริมในเรื่องของการเงินให้เงินยืม ให้เงินมาแก้ไขปัญหา ใครรอเซ็นสัญญา ใครทำธุรกรรม ใครยื่นกู้ สัปดาห์นี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการกู้ยืม ผ่อนธนาคาร หรือเจรจาอะไรบางอย่างสำเร็จ ในสัปดาห์นี้ ใครมีปัญหาขึ้นลงขึ้นศาล ใครมีเรื่องฟ้องร้องคดีความ มีโอกาสได้รับชัยชนะ ใบต่อมาคือพระราชาดาบ ราชาดาบ ความหมายไพ่เชิงบวก หมายถึงอำนาจ นักการเมือง นักกฎหมาย ผู้มีอิทธิพล คนมีสี ข้าราชการ นักวิชาการ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เอ่ยไป จะได้ จะสำเร็จ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสมหวังดังใจ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด สิ่งสำคัญเมื่อผู้ใหญ่ส่งเสริมให้คุณมีอำนาจ ใครจะลงชนะ ใครจะลงชนะนะ ใครจะลงเลือกตั้งชนะ ใครสมัครสอบ ใครยื่นตำแหน่ง มีโอกาสได้รับตำแหน่ง เพราะฉะนั้นราชาดาบเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ข้อเสียของราชาดาบคือตรงเกินไป บางครั้งคนมองว่าคุณหยิ่ง บางครั้งคุณเองไม่ง้อคน บางครั้งศักดิ์ศรีมันค้ำคอ เบาๆลงมั่ง เบาๆลงมั่ง หยิ่งมากไปก็ไม่ดี รักศักดิ์ศรีมากก็อดตาย รักศักดิ์ศรีมากก็เหนื่อยมาก บางครั้งยอมอ่อนข้อ บางครั้งยอมก้มหัวให้คนบ้าง ทุกอย่างจะดี ผู้ใหญ่จะส่งเสริม มีโอกาสได้ลาภยศสรรเสริญนะ แต่บางครั้งต้องงอผู้ใหญ่บ้างนะจ๊ะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีมาก ดีที่สุด จังหวะนาทีทอง ภายในเจ็ดวันนี้มีโชคลาภเข้ามา ใครเลี้ยงกุมาร ใครบูชากุมาร ใครมีเด็กน้อยเกิดใหม่ ใครมีลูกมีหลาน บุตรบริวาร เด็ก คนอายุน้อยกว่าจะให้โชคให้ลาภ ใครกำลังจะทำอะไรที่เกี่ยวกับชื่อเสียง การแข่งขัน การเป็นยูทูบเบอร์ การเอาผลงานออกสื่อสาธารณะ ความหวังมาแล้ว โอกาสมาแล้ว กระตือรือร้นให้สุด ใครเป็นนักกีฬา ใครจะแข่งขันอะไร ช่วงนี้จะได้จะสำเร็จ พระอาทิตย์ขึ้น หมายถึงแสงสว่าง ชีวิตพ้นจากความมืดมิด ดอกทานตะวันเบ่งบานคือความหวัง มีแสงสว่างนำทางชีวิต จังหวะเนี้ย น้ำขึ้นรีบตัก น้ำขึ้นรีบตัก เพราะฉะนั้นเรื่องเงินดีมาก รับทรัพย์จับเงินก้อน โชคลาภจากบุตรหลานบริวารหรือเด็ก การได้รับความช่วยเหลือ การได้รับโอกาสดีๆทางการเงิน การได้รับความยุติธรรม การได้ลาภยศสรรเสริญ การได้รับอำนาจ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความรัก คนโสดมีโอกาสเจอรักแท้ คนโสดมีโอกาสเจอรักแท้ ได้เจอคนดีที่สามารถอุปถัมภ์ค้ำชูซึ่งกันและกันได้ แต่อาจจะเป็นคนที่ไม่หวานหรือไม่ค่อยโรแมนติก สำหรับคนมีคู่ช่วงนี้อาจจะประชดประชัน อาจจะมีเรื่องให้หึงหวง ใครรอคอยการตั้งท้องตั้งครรภ์ ใครรอคอยการกำเนิดบุตร มีเกณฑ์ได้ลูก มีเกณฑ์ตั้งท้องสมใจ ทำบุญกับเด็กทำบุญกับสถานสงเคราะห์ ทำบุญกับคนเร่ร่อนจรจัดและคนยากไร้ ใครอยากร่วมบุญกับอาจารย์ส้มมะพยากรณ์ ทำบุญกับเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์ ประจำเดือนธันวาคม ทักแชทมาร่วมบุญกันได้ตามจิตศรัทธา และใครอยากเสริมอำนาจเสริมบารมี เสริมดวงการเงิน เสริมดวงโชคลาภ สามพระอรหันต์ พระศรีวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย พกติดตัวไว้แล้วรวย พกติดตัวไว้แล้วเงินเข้าตลอด พกติดตัวไว้แล้วผู้ใหญ่ส่งเสริมเมตตา ชุดนี้ สามองค์ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรี ไม่มีเก็บปลายทาง ใครรับพิมพ์คำว่าสนใจบูชาพระ ทักแชทมาได้เลย สนใจบูชาพระ ใครน้อมรับคำทำนาย พิมพ์คำว่าน้อมรับ สาธุแล้วจะสำเร็จเงินรออยู่ ผู้ใหญ่พร้อมช่วย ชื่อเสียงโอกาสโชคลาภเงินทองความสำเร็จรออยู่ ความยุติธรรมรออยู่ ดูคลิปนี้จบแล้วกดไลค์กดแชร์ ใครจะเช็คดวงส่วนตัว ส้มมะพยากรณ์ดูดวงผ่านไพ่ยิปซี เปิดไพ่ทายดวงทักแชทมาได้ หนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท โทรคุย ยี่สิบ นาทีเริ่มต้น สามร้อยสี่สิบเก้า บาท รวยรวยเฮงเฮงปังปังรับทรัพย์จับเงินก้อน อธิษฐานกับองค์ท่านแล้วจะสมปรารถนาค่ะ